กระสุนของปืนลูกซองนะครับหลักๆเลยมันจะมีกระสุนอยู่2แบบกระสุนแบบแรกก็เป็นกระสุนลูกปลายกระสุนลูกปลายเนี่ยมันจะมีลูกปลายหรือว่าลูกตะกั่วเนี่ยขนาดเล็กๆจำนวนหลายๆลูกเห็นไหมครับอยู่ด้านในกระสุนเนี่ยเวลาเรายิงออกไปถึงนะครับเป้าหมายมันก็จะกระจายเข้าไปสู่เป้าหมายซึ่งกระสุนแบบนี้เขาเรียกว่ากระสุนลูกปลาย อีกกระสุนประเภทหนึ่งนะครับก็คือเป็นกระสุนลูกโดดกระสุนลูกโดดเนี่ยมันจะมีลูกเดียวนะครับอยู่ในตัวกระสุน เวลายิงมันจะสามารถยิงได้แม่นยำและไปได้ไกลกว่าโดยทั่วไปถ้าเป็นกระสุนลูกโดดเนี่ยเขาก็จะนิยมไว้ล่าสัตว์ขนาดใหญ่อย่างเช่นช้างนะครับ ในขณะเดียวกันปืนลูกซองคอมมานโดเนี่ยมีหลายๆท่านถามผมมาว่าควรจะใช้กระสุนแบบไหนยิงนะครับจริงๆแล้วมันสามารถจะยิงได้ทั้งลูกปลายและลูกโดดนะครับแต่ผลกระทบก็คือว่าหากเราใช้ลูกโดดยิงนะครับลูกโดดเนี่ยเวลามันออกนะมันจะออกเป็นแบบ กลุ่มเดียวลูกเดียวเลยใช่ไหมครับมันจะมีผลนะครับในระยะยาวผมไปถามร้านปืนมาแล้วที่เขามีการทดสอบอาวุธปืนคอมมานโด 8.6 เนี่ยเขาบอกว่าถ้าใช้ลูกโดดยิงบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ปลายเนี่ยมันแตกได้ตรงเนี้ยที่มันถอดได้นะครับเนี่ย ปลายเนี่ยเวลามันถูกกระแทกมากๆนะครับมันถูกกระแทกมากๆเนี่ยมันจะทำให้ปลายเนี่ยมันแตกได้นะครับถ้ายิงนานๆนะแต่ถ้าเกิดใช้นานๆทีหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรแต่ผมบอกเลยว่าปืนทุกกระบอกนะครับมันก็มีความสึกหรอหรือการเสื่อมสภาพอยู่ตลอดเวลาหากเราใช้กระสุนให้ตรงกับอาวุธปืนมันก็สามารถทำให้อาวุธปืนเราเนี่ยใช้ได้นานครับสรุปแล้วถ้าเป็นปืนลูกซองคอมมานโด 8.6 เนี่ย ส่วนตัวนะผมจะใช้ลูกปลายเท่านั้นครับไม่ได้ใช้ลูกโดดในการยิง